ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ้าว เปิดอีกแล้วนะครับผม ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คุณกำลังรับชมช่องของ PCG TV นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนดาวน์โหลดแพ็กนะครับผม ขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดแพ็กผมด้วยนะครับผม นะผม ก็คือคนที่จะอัปโหลดพวกไฟล์เป็นไฟล์ของตัวเองเนี่ย อัพลงตรงนี้นะครับผม อัพลงในเน็ตก็ตรงนี้แหละครับผม ที่สามารถอัพลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม โอเค แต่ว่าถ้าอัพแพดเนี่ย แต่ว่าถ้าอัพไอพวก texture pack เนี่ย ถ้าแนบมาเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นโฟลเดอร์เนี่ย จะถือว่าจะนานแล้วก็มันจะมีบั๊กด้วยนะครับผม นะก่อนอื่นเลยนะครับผม เข้ามานะครับผมกดมาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมันจะแสดงแบบนี้นะครับผม นี่ ผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับผม โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม โอเค ระหว่างดาวน์โหลดเนี่ยนะครับผม ยึดโอเคนะครับผม ผมจะบอกปัญหาและบั๊กบางอย่างเกี่ยวกับ Texture Pack ผมเนี่ย ใน V2 นะครับผมหนึ่งเลยนะผม Texture Pack ไอ้พวกเนี้ยนะครับผมมันบั๊กเนี่ยเพราะว่าฮอทดอกที่ผมโหลดมาเนี่ย มันไม่ใช่ 1.8 นะครับผมมันเลยติดบั๊กนะครับผม ก็มีเหมือนจะมีแบบเป็นตัวที่ทำเกี่ยวกับ Texture Pack นะครับผม เป็นพวกอาจจะเป็นตัวหนังสือหรือไม่ก็เป็นโค้ดอะไรสักอย่างนะครับผมที่ทำให้มันไม่เข้ากับ Texture Pack มันไม่เข้ากับบล็อกใหม่นะครับผมเลยทำให้บล็อกนี้เนี่ย มันไม่มี texture นะครับผม แล้วเวลาใส่ไปเนี่ย ก็คือไอ้สองเนี่ยใส่ได้นะครับผม แต่อันนี้ใส่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็แก้แล้วนะครับผม โอเค เราจะให้ดาวน์โหลดไปนะหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม เปิดไฟล์เลยนะครับผม ด้วย WinRAR นะครับผม เปิดไฟล์ด้วย WinRAR เสร็จนะครับผม โอเค ให้ย้อนให้เอาลูกศรตรงนี้นะครับผมย้อนกลับมานะครับผม แล้วก็ลากมันลงมานะครับผม ปุ๊บ นี่ เราจะได้อันนี้แหละนะครับผม ผมโหลดซ้ำนะครับผม แล้วก็จะได้ไอเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้ไอ้นี่นะครับผม แล้วเราก็กดแตกไฟล์ไปครับผมเหมือนการทำไอ้พวกแคกนะครับผม อะไรต่างๆนะผม ผมว่าคุณผู้ชมก็น่าจะทำพวกแคกนะครับผม แคกนู่นแคกนี่มากนะครับผม แค่ขี้มูกก็ได้อีนะครับผม ไม่ใช่นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ texture pack ผมเนี่ย อาจจะไม่ถูกใจนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีedit texture ด้วยนะครับผม วิธีการ edit texture เนี่ย ก็คือคุณต้องไปที่ไฟล์ของ texture ก่อนนะครับผม ผมแนะนำวิธีง่ายๆครับผม เปิดตัวเกม Minecraft กด open file นะครับผม นี่มันจะได้ไฟล์หลายไฟล์เลย ผมแนะนำนะครับผม กด 2 ไฟล์ไปก่อนนะครับผม นี่นะครับผม เอ้ยเฮ้ย มันจะเยอะไปแล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับผม แนะนำนะครับผม กด 2 ไฟล์นะครับผม โอเค สมมุติผมจะedit texture pack นี้นะครับผม texture pack นี้นะครับผม ผมจะ edit นะครับผม เรื่องเกี่ยวกับกระจกนะครับผม edit แบบ เอ้ย เราไม่ชอบกระจก เราไม่ชอบอะไร ไอ้พวกแบบตรงนี้นะครับผม โอเค ผมมีวิธีนะครับผม เอ้ย <laughs> จะ edit กระจกนะครับผม หาบล็อกกระจกก่อนนะครับผม เอาไม่ได้ นะครับผม ไอ้นี่มันจะมีsearch แบบรวดเร็วนะครับผม มันจะมีอยู่นะครับผม นี่ delete ไปนะครับผม นี่ smooth เอ้ย ไม่ต้อง delete นะครับผม โอเค เข้าเรื่องกันต่อนะครับผม สมมุติเนี่ยเราอยากได้กระจกนะครับผมของ texture pack ที่เราอยากได้นะครับผม สมมุติผมอยากได้กระจกของ texture pack เนี้ยน่ะ นี่ กดไปที่บล็อกนะครับผม และหากระจกเลยนะครับผม นี่ เช่นก๊าซไอ้นี่ใช่ไหมครับผม โอเค ให้ทำการกด copy นะครับผม โอเค พอกด copy เสร็จทำไงนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมจะ copy นะครับผม เสร็จแล้วก็ทำไง วางบล็อกเลยนะครับผม เป็นกด paste นะครับผม นี่ แค่นี้ก็ edit ได้แล้วนะครับผม สำหรับ texture pack เป็นเบื้องต้นของการ edit นะครับผม นะ แล้วไอ้ดาบพวกซอสอะไรแบบนี้ล่ะ ก็ edit ได้นะครับผม ไอ้นี่ผมทำพลาดนะครับผม แม่งเป็นบั๊กอะไรไม่รู้นะครับผม อย่างน้อยมันก็ใช้ได้นะผม โอเค สมมุติเราอยากได้ไอ้พวกดวงตาแบบเนี้ยนะครับผม กด copy นะครับผม แล้วก็ไปนะครับผม หรือว่าจะได้เป็นแบบไฟล์ไอเทมทั้งหมดเลยนะผม กด copy แล้วก็เอาไปวางนะครับผม ไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย กดมั่วแล้ว ไม่ใช่ไปวางตรงนี้นะครับผม ไปวางตรงนี้นะครับผม ก็คือสองหน้าเนี่ย มันต้องเหมือนกันด้วยนะครับผม โอเค นะผม ก็ นะผมหลังจากที่ edit ไฟล์แล้วเนี่ย เราควรดูด้วยนะครับผม ไอ้นี่ท้องฟ้า เฮ้ยท้องฟ้าก็สวยนะครับผม เยี่ยม นะผมที่แพ็กนี้เนี่ยท้องฟ้าสวยนะครับผม สวยงาม โอ้ดวงอาทิตย์ก็สวยงามนะครับผม เห็นสมจริงดีนะครับผม นี่ test mod test mob test mob test mob หมดเลย น่า โอเคนะครับผมสำหรับใครที่โหลดของผมไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ Windows 10 นะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยสอนแต่ Windows 10 เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าผมสอน อันอื่นที่ไม่ใช่ Windows 10 ผมคงเป็นแค่ XP นะครับผม เพราะว่า บ้านของผมเนี่ยไม่มี Windows 7 เลยนะครับผม โอเคก็ <laughs> มันก็ epic ไปตามๆกันนะครับผม นี่กระจก นี่กระจก นี่มันสามารถเอามาต่อกัน นะผมก็ สำหรับคนที่อยากใช้Lightning Map นะครับผม ผมแนะนำไปโหลดของพี่ซีนะครับผม เพราะว่า ถ้าโหลดของฝรั่งมาเนี่ย ผมมีวิธีอยู่นะผมที่จะเอา ไอ้นั่นนะผม Lightning Map ออกมานะครับผม วิธีหนึ่งนะครับผมที่ สมมุตินะผมเรา ไปเห็นฝรั่งเนี่ยเอ้ย Lightning Map นะครับผม โอเค นะผม สมมุตินะผมไอแพ็ค Lightning Map นะผม เฮ้ย มันกอไปนานจังวะนะครับผม สมมุตินะผม สมมุติว่านี่เป็น texture pack ของฝรั่งนะครับผม ให้เรามาตรงนี้นะผม นี่นะครับผม มันจะให้เรา edit นะครับผม โอเค เอ้ย นะครับผม ต้องกดตรงแถวกดตรงนี้แหละนะครับผม Lightning Map นะครับผม เอานี่ไปแปะเลยนะครับผม นะผม มันก็จะได้ Lightning Map แบบนี้มานะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม นี่ ทุบให้ ทุบให้ เฮ้ โอเคนะครับผม ก็ต้องขอฝากที่แพ็กไว้ด้วยนะครับผม ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมสำหรับแพ็กนี้นะครับผม ก็ ขอขอบคุณนะครับผมที่มารับชมนะครับผม โอเค แล้วคนที่ได้ทูสำหรับวันนี้นะครับผม โอเคก็ มา เอามาทำการสุ่มทูกันเลย เอาล่ะครับผม มาสุ่ม comment กันเลยดีกว่าครับผม นี่ โอ้ แม่สาวน้อย OMG นะครับผมก็ได้รับไปนะครับผมสำหรับเป็นโชคบุญศรีนะครับผมก็ได้รับไปเลยนะครับผม 90 TrueMoney เยี่ยม โอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผม เดี๋ยวผมจะเช็คดูอีกทีว่าท่าน Subscribe หรือยังนะครับผม และก็นะผมถ้าท่านมั่นใจว่า Subscribe แล้วเนี่ย ก็กดปุ่ม ไม่ใช่กด นะผม add การีน่ามาได้เลยนะผม สำหรับIP เนี่ย ก็ IP การีน่านะครับผม นี่เลย นะผมมีอยู่ใต้ด้านล่างนะผม นี่เลยนะผม Pootinzaza นะครับผม add มาได้นะครับผมเผื่อท่านได้ทูนะครับผม โอเคก็ นะผม หรือว่าท่าน add ไปแล้วเนี่ย แล้วผมรับปุ๊บเนี่ย คุณต้องแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผม แจ้งทางการีน่าก็ได้นะครับผมแบบพิมพ์มาบอกว่า เอ้ย กูเองนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าจะ comment ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมว่า เอ๊ะผมชื่อการีน่าหน้านู้นการีน่านี้นะครับผมโอเคสำหรับการสอน Texture Pack นะครับผมและ Edit Pack ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากดาวน์โหลด Texture Pack นะครับผม หวังว่าจะดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมโตๆกันแล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.